สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ 21 ตุลาคม 2567 วันนี้เราจะคุยกันหัวข้อ เริ่มฝึกพิจารณากายเพื่อให้เกิดปัญญา เราไม่ได้เจอกันมา 2 สัปดาห์นะคะ วันนี้ก็มีความตั้งใจที่จะมาคุยกับคุณผู้ฟัง ในหัวข้อที่เรากำลังจะพูดถึงก็คือเรื่องของการเริ่มฝึกพิจารณากายเพื่อให้เกิดปัญญา มีนักปฏิบัติหลายท่านนะคะที่ฝึกบริกรรมพุทโธ ฝึกความสงบ ฝึกสมาธิมานานและแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มฝึกการพิจารณาร่างกาย มีหลายท่านอาจจะเป็นเพราะว่าจิตยังไม่รวมนะคะ จิตยังไม่สงบ แล้วก็จิตยังไม่เป็นสมาธิ อันนี้เราก็ต้องอดทน แล้วก็พยายามเพียรฝึกต่อไปนะคะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยเราไม่รู้ว่าเคยทำกรรมไม่ดีอะไรมาก่อน หรือว่ามีการรักษาศีลเนี่ยได้พร้อมทั้ง 5 ข้อหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบาปกรรมหรือการกระทำที่ไม่ดีในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็จะตามหลอกตามหลอนทำให้เราฝึกจิตเนี่ยมันจะสงบยาก มันจะมีความฟุ้งซ่านเยอะนะคะ ตรงนี้เราต้องเข้าใจตัวเองนะคะ ก็ค่อยๆทำไป ค่อยๆฝึกไป ทีนี้สำหรับผู้ที่ฝึกปฏิบัติมาแล้วเนี่ยมีความสงบจิตรวม มีความสงบบ่อยครั้งจนเป็นสมาธินะคะ พอเป็นสมาธิแล้วเนี่ยจิตก็เจริญขึ้น มีกำลังสติมากขึ้น สมาธิแน่นหนาขึ้นนะจนกระทั่งจิตอิ่มอารมณ์คำว่าจิตอิ่มอารมณ์ในความหมายของพ่อแม่ครูอาจารย์นะคะ อย่างที่น้อยเคยได้ฟังพระธรรมเทศนาของหลวงตาพระมหาบัวนะคะ ท่านก็บอกว่าเมื่อจิตอิ่มอารมณ์แล้วเนี่ยก็พาจิตออกทำงาน ตรงนี้น้อยอยากจะอธิบายให้ FC เข้าใจได้ถูกต้องได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางท่านอาจจะเคยฟังเหมือนกันกับน้อยนี่แหละ แต่ฟังแล้วอาจจะยังไม่เข้าใจคำว่าจิตอิ่มอารมณ์นะคะคำว่าจิตอิ่มอารมณ์นี่หมายความว่าในสมาธิณตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีสัญญา ไม่มีเวทนา ไม่มีสังขารมารบกวนนะคะ ก่อนที่มันจะอิ่มอารมณ์ได้เนี่ยนะคะ อาการของจิตที่เป็นเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยมันเดี๋ยวมันจะผุดเดี๋ยวมันจะดับเดี๋ยวมันผุดเดี๋ยวมันดับอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบเนี้ยทีนี้ถ้าเรามีสติอยู่ที่ฐานที่ตั้ง มีสติอยู่ในฐานที่ตั้งเนี่ย เราไม่ ออกไปเป็นผู้คิดนะเราเป็นแค่ผู้รู้เราไม่เป็นผู้คิดตามเนี่ยนะคะสักพักหนึ่งอาการของจิตเหล่านั้นเนี่ยมันจะหายไปเอง มันจะหายไปแล้วมันก็จะไม่มี การผุดขึ้นมานะคะเพราะว่าเรากำลังสติเราแน่นหนาแล้วก็ตั้งมั่นอยู่ในฐานที่ตั้งตรงนี้เนี่ยเรียกว่าจิตอิ่มอารมณ์ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะนำจิตที่อิ่มอารมณ์เนี่ยสติเนี่ยนะคะที่สติ 100% เนี่ยนะคะออกมาพิจารณาร่างกายอันนี้คือแนวทางคำสอนของพ่อแม่ครูอาจารย์นะคะ ทีนี้น้อยก็จะอธิบายเพิ่มเติมเพื่อให้เข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับผู้ที่เป็นนักปฏิบัติใหม่ มันจะมีความเชื่อมโยงกันระหว่างการที่เราฝึกสมถกรรมฐานแล้วเราจะเอาสมาธิกำลังสมาธิที่เกิดขึ้นในการฝึกสมถะเนี่ยมาพิจารณาร่างกายเนี่ยมันจะมีความเชื่อมโยงกันอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือว่า บางท่านมันจะมีสองอย่างนะคะบางท่านเนี่ย เห็น นะคะเข้าถึงจิตเดิมนะสามารถเข้าถึงจิตเดิมจิตดั้งเดิมแท้ก็คือฐานที่ตั้งที่เรียกว่าฐิติภูตังนะคะเข้าถึงจิตเดิมเนี่ยพอเวลาที่จิตอิ่มอารมณ์เนี่ย จิตมันจะดำเนินเองนะมันจะดำเนินจากใจนะคะจิตเดิมแท้อยู่ตรงนี้นะคะไม่ใช่อยู่ที่สมองนะการเห็นมันจะต้องเห็นด้วยใจ นะมันจะต้อง พิจารณาด้วยใจไม่ได้พิจารณาจากการคิดนะคะอันนี้มีสองอย่างนะคนที่เข้าถึงจิตเดิมแท้เนี่ย จิตเดิมแท้เนี่ยจิตเนี่ยมันจะทำงานเองมันจะพิจารณาร่างกายเอง นะเรากำหนดการพิจารณาร่างกายเดี๋ยวน้อยพูดถึงอย่างแรกก่อนนะสำหรับผู้ที่เข้าถึงจิตเดิมแท้เนี่ย จิตเนี่ยจะเห็น เองนะจะพิจารณาร่างกายเราพิจารณาจาก อุคหานิมิตหรือภาพนิมิตที่มันเกิดขึ้นในสมาธิบางท่านก็จะเกิดเป็นภาพอสุภะอย่างน้อยเนี่ยเกิดในส่วนหัวนะคะเป็นภาพอสุภะแล้วก็มีหนอนชอนชัยออกมาจากจมูกออกจากตาแล้วก็น่าจะ บวมๆเละๆแฉะๆก็คือเหมือนคือศพน่ะเป็นอสุภะนะคะแต่ว่าเห็นเฉพาะส่วนหัวเนาะจะเป็นแบบนั้นแล้วน้อยก็จะเอาส่วนนี้น่ะมาพิจารณาเดี๋ยวยังไม่ลงลึกนะคะทีนี้ คนที่ อาจจะมีไม่เห็นมีอสุภะนะไม่มีนิมิตไม่มีอสุภะนิมิตไม่มีก็พิจารณาด้วยการกำหนดเลือกเอานะคะที่เป็นผมขนเล็บฟันหนังคือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งในกรรมฐาน5อย่างเลือกบางคนก็เลือกหนังนะคะเอาหนังมาพิจารณานะคะยังไม่ลงลึกนะคะเอาขั้นต้นก่อนนะบางคนก็เอาผมมาพิจารณาบางคนก็เอาขนมาพิจารณาบางคนก็เอาเล็บมาพิจารณาอันนี้เลือกนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ เอาใจเนี่ย มีเข้าไปถึงใจจิตเดิมแล้วเนี่ยใจเนี่ยจะทำงานเองเมื่อเรากำหนดอย่างเช่นน้อยกำหนดดูอสุภะเนี่ยใจเนี่ยจิตเดิมเนี่ยเขาจะทำงานเองมันจะเห็น แค่ดูเฉยๆแบบไม่ต้องคิดคือดูภาพอสุภะที่มันเกิดขึ้นน่ะแต่ไม่ต้องคิดเพราะว่าการคิดมันไม่ใช่จิตมันเป็นการคิดเองแล้วมันจะไม่เกิดปัญญาปัญญามันจะต้องเกิดที่ใจ ปัญญาจะต้องเกิดจากการเห็นไม่ใช่การคิดนะคะเวลาปัญญาญาณมันเกิดมันจะเห็นแล้วมันจะเข้าใจเลยเห็นไหมคะเวลาที่เราถามกันว่าเข้าใจไหมเนี่ยเข้าใจ <laughs> นะคะคือเข้าใจไม่ใช่เข้าสมองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ เข้าถึงจิตเดิมแท้เนี่ย ใจเนี่ยจะทำงานเองจะมีการพิจารณาเองของเขาพิจารณาอยู่ซ้ำๆนับครั้งไม่ถ้วนมันก็จะเกิดปัญญาขึ้นมา น้อยยังไม่บอกนะคะว่าปัญญาญาณที่เกิดมันคืออะไรนะคะทีนี้ อีกกลุ่มหนึ่งนะอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังเข้าไม่ถึงจิตเดิมนะอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังเข้าไม่ถึงจิตเดิมแท้เนี่ย คือยังต้องคิดพิจารณาด้วยเหมือนกับเราคิดแบบทางโลกเนี่ยเราคิด เราเห็นผมนะผมมันอยู่บนหนังศีรษะนะมันเกิดขึ้นมามันยาวมันก็ยาวเอง เราก็ไม่ได้สั่งให้มันยาวนะเวลามันงอกมันก็งอกเองมันร่วงมันก็ร่วงเองเราสั่งมันไม่ร่วงไม่งอกก็ไม่ได้อย่างเงี้ยคือสำหรับผู้ที่ จิตอิ่มอารมณ์แต่ว่ายังเข้าไม่ถึงจิตเดิมแท้นะก็ใช้วิธีการ เอาสติเอาจิตที่สงบณตรงนั้นเนี่ยมองดูเลือกดูว่าเราจะพิจารณาส่วนไหนถ้าเราพิจารณาเส้นผมนะคะเราก็ต้องใช้ความคิดในการพิจารณาถูกไหมคะแต่ว่า คนที่ยังเข้าไม่ถึงจิตเดิมเนี่ย เวลาที่เราพิจารณาเนี่ย เราก็จะต้องระมัดระวัง การ เขาเรียกว่า ระมัดระวังความเห็น ระมัดระวังความเห็นที่มันเกิดขึ้นมันจะมีการก่อกวนของกิเลสมันจะมีความคิดที่ขัดแย้ง ในนั้นอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะรู้เองเวลาที่เราพิจารณาเพราะว่าคนที่ยังเข้าไม่ถึงจิตเดิมแท้เนี่ยนะคะก็ต้องอาศัยการพิจารณาจากการ คิดการ เห็นในสมาธิ เป็นเบื้องต้นแล้วมันจะไม่ชัดนะคนที่ ยังเข้าไม่ถึงจิตเดิมเนี่ย เวลามันเห็นเนี่ยมันก็เราต้องเห็นตามความเป็นจริงเพราะว่าในสมาธิเนี่ยเรามีสัมมาสมาธิถูกไหมคะ ถ้าเรามีสัมมาสมาธิเนี่ยเราจะเห็นสัมมาทิฏฐิเราจะเห็นสัมมาทิฏฐิคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเองอ้าวอย่างเห็นยกตัวอย่างนะคะสำหรับคนที่ ยังเข้าไม่ถึงจิตเดิมแท้เนี่ยก็คือพิจารณาเส้นผมเนี่ยมันเกิดจากหนังศีรษะนะเส้นผมเนี่ยมันยาวมันก็ยาวเองถูกไหมคะเวลามันร่วงมันก็ร่วงเองเวลามันงอกมันก็งอกเองเราไม่สามารถสั่งการมันไม่ได้อยู่ในอำนาจของเราเลยนะคะทีนี้เส้นผมเนี่ยมันสวยงามตรงไหนนะคะถ้าหากว่าเราไม่สระผม2วันเนี่ยมันก็จะแฉะๆถูกไหมคะมันก็จะเป็นมันๆมันก็จะเป็นรีบๆเพราะว่ามันมีน้ำมันหรือว่าเหงื่อใครที่ไหลออกมาจากหนังศีรษะเนี่ยมันก็จะทำให้ผมเปียกแฉะแล้วมีกลิ่นแล้วก็มีขี้รังแคนะคะแล้วมีอาการคันเพราะว่ามันหมักหมมมันสกปรกใช่ไหมคะเนี่ยแล้วก็ถ้าเราเห็นตามความเป็นจริงมันจะเห็นเป็นแบบนี้แต่ถ้าเราเห็นว่า เห็นเฉพาะภาพผมที่สวยงามเวลาสระผมเสร็จใดผมเสร็จผมสวยงามอันนั้นเราใช้กิเลสมองมันจะเป็นทิฏฐะมิจฉาทิฏฐินะแต่ถ้าเรามองแบบสัมมาทิฏฐิเนี่ยเราก็จะเห็นเส้นผมตามที่มันเป็นไม่ใช่เห็นตามที่ใจเราอยากให้เป็นตรงนี้เนี่ยคนที่พิจารณาใหม่ๆเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะหรือว่า คนที่จิตยังเข้าไม่ถึงจิต ยังไม่เห็นจิตเดิมเนี่ย อาจจะพิจารณาในส่วนของ หนังก็ได้นะคะหนังเนี่ย ถ้า มันสวยงามตรงไหนมันดูดียังไงมันเป็นเราตรงไหนเราบอกไม่ให้มันเหี่ยวได้ไหม ไม่ได้มันก็เหี่ยวถูกไหมคะเราบอกมันว่าไม่ให้มีเหงื่อออกเพราะว่ามันเหนียวเหนอะหนะอย่างเงี้ยเราก็บอกไม่ได้ทีนี้ถ้าเอาหนังเนี่ยไปเผามันก็เป็นดินนะถูกไหมคะเพราะฉะนั้น ถลกหนังออกเนี่ยมันก็จะเป็น ถ้าเราไปตลาดเนี่ยเราเคยเห็นกบที่เขาลอกหนังออกไหมคะแล้วมันก็ยังกระโดดได้ตอนที่มัน ไม่มีหนังอ่ะมันก็จะเป็นเนื้อแดงๆถูกไหมคะจะมีกล้ามเนื้อจะมีเส้นเลือดเส้นเอ็นนะคะมี เนื้อเยื่อแดงๆเต็มไปหมดทั้งร่างกาย อันเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ผลิตสิ่งสกปรกในร่างกายเพราะว่าในร่างกายมันมีเส้นเลือดเลือดนี่ก็จะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายถูกไหมฮะเลี้ยงเสร็จมันก็จะ ขับสิ่งที่เป็นของเสียออกมา ในที่สุดเนี่ยอย่างเส้นเลือดเนี่ยอย่างพอถลกหนังออกเนี่ยเส้นเลือดเนี่ย เมื่อเอาสิ่งที่เป็นของเสียออกมาสุดท้ายก็เป็นน้ำปัสสาวะถูกไหมคะหรือแม้กระทั่งอาหารที่เข้าไปในร่างกายเราเนี่ยนะคะ อาหารที่สวยงามอยู่บนโต๊ะที่จัดเรียงอย่างสวยงามน่ารับประทานเนี่ยเวลารับประทานเข้าไปในร่างกายเราสุดท้ายมันก็ไปเป็นอุจจาระถูกไหมคะแต่ก็มีบางส่วนที่เป็นพลังงานที่เป็นสารอาหารแล้วก็ไปหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆในร่างกายให้เป็นพลังงานให้เรามีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เจริญเติบโตขึ้นทีนี้ แม้กระทั่งหนังที่ห่อหุ้มเราเนี่ยในวัยเด็กเนี่ยมันก็จะเป็นผิวอีกแบบหนึ่งถูกไหมคะพอเป็นวัยผู้ใหญ่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งพอแก่มามันก็มีการเหี่ยวย่นมีตีนกามีหน้าหย่อนคล้อยอย่างเงี้ยหรือว่าพออายุมากขึ้นเนี่ย กล้ามเนื้อหย่อนคล้อยหนังท้องก็หย่อนอะไรอย่างเงี้ยมันทุกอย่างมันก็เสื่อมลงแล้วความเสื่อมหรือการเติบโตเนี่ย มันเป็นไปเอง เราไม่ได้สั่งการเราไม่มีอำนาจในการสั่งการแม้กระทั่งลมหายใจเนี่ยเราก็ไม่สามารถห้ามมันได้ นี่คือการพิจารณาให้เราเห็นฝึกพิจารณาเนี่ยในเริ่มต้นเนี่ยจะฝึกแบบนี้สำหรับผู้ที่ยังเข้าไม่ถึงจิตเดิมผู้ยังมองไม่เห็นจิตเดิมแท้นะยังเข้าไม่ถึงฐานที่ตั้ง เราก็จะได้ประมาณนี้ทีนี้เวลาที่พิจารณานะคะเวลาที่พิจารณาเนี่ย ให้พิจารณาไปสักระยะหนึ่งประมาณ 3-4 นาที ไม่เกิน5นาทีเนี่ยประมาณนี้แล้วก็กลับมา นั่งแล้วก็กลับมาตั้งสมาธิอีกทีหนึ่งเพื่อให้จิตมีกำลังเพราะว่าเมื่อสักครู่จิตเรามีกำลังแล้วเราออกไปพิจารณาร่างกายเราใช้กำลังไปแล้วใช่ไหมฮะเราก็ต้องนำจิตกลับเข้ามาทำสมาธิใหม่เพื่อให้ มีกำลังมากขึ้นเพื่อให้ผลิตกระแสจิตให้มีกำลังมากขึ้นคือทำสลับไปสลับมากลับไปกลับมาแบบนี้เดี๋ยวออกไปพิจารณาแล้วก็กลับเข้ามาพักออกไปพิจารณาแล้วก็กลับเข้ามาพักอย่างเงี้ยนะคะสำหรับผู้ที่ ยังเข้าไม่ถึงจิตเดิมให้ทำแบบนี้นะคะส่วน ผู้ที่ เข้าถึงจิตเดิมแท้แล้วเนี่ยใจก็จะพิจารณาเองนะ ใจเนี่ยพอเรากำหนดอสุภะหรือเรากำหนดอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งนะคะ จิตที่เป็นใจเนี่ยเขาจะพิจารณาเอง เราไม่ต้องทำอะไรนะเขาจะพิจารณาเองจะพิจารณาเลยเราไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปสงสัยนะคะก็อยู่นิ่งๆแล้วก็ดูนะใจก็จะไปพิจารณาก็จะเห็น พอมันพิจารณาเนี่ยนะคะมันจะเกิดปัญญาญาณขึ้นมานะมันจะเกิดปัญญาญาณก็จะเห็น มันจะเห็นถึง ความเป็นอนิจจัง มันจะเห็นถึงทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายเนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ ยกตัวอย่างเช่น เส้นเลือดนะเส้นเลือดที่นำเลือดนำอาหารไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆในร่างกายเนี่ยทุกสัดส่วนเลยนะคะ ตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้า แล้วก็ปลายเท้าจรดเส้นผมขึ้นมาเนี่ยอวัยวะทุกอย่างเซลล์ทุกอย่างในร่างกายเนี่ยก็จะมีเส้นเลือดเส้นประสาทนะคะ ต่อมน้ำย่อยต่างๆทำงานตลอดเวลา มันคือ ความเป็นอนิจจังนะอนิจจังอนัตตานะทีนี้ถ้าเราดูอย่างหยาบๆเราดูอวัยวะบางส่วนเป็นส่วนๆไปเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลามันอยู่นอกเหนืออำนาจ ของเราในการสั่งการ เราจะเห็นมันเป็นอนิจจังได้ก็ต่อเมื่อเราพิจารณาอยู่ซ้ำๆนับครั้งไม่ถ้วน ปัญญาญาณก็จะเกิดขึ้น เมื่อเราเห็น อนิจจังเกิดขึ้นแล้วเนี่ย จิตก็จะ ปล่อยวางได้เร็วแล้วก็สงบนิ่งเมื่อพิจารณาไปสักระยะหนึ่งเนี่ยจิตก็จะเข้ามาสงบอยู่ในสมาธิ อีกรอบหนึ่งนะคะมันจะเป็นแบบนี้ทีนี้เนี่ยถ้าเราทำสม่ำเสมอนะคะถ้าเราทำสม่ำเสมอทำเช้าทำเย็นทำเช้าทำเย็นเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยชัดนะพอต่อมาต่อมาเนี่ยมันจะชัดขึ้นมันจะชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นในช่วงแรกมันจะเหมือนกับเรา ถ้าเป็นเด็กอนุบาลมันก็เหมือนกับเราเขียนกอไก่ตามรอยประจุดประน่ะกอไก่กอไก่พอต่อมาต่อมาเนี่ย เราก็เขียนเองมันเหมือนกับเราเขียนเองมันจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นมันก็จะช่ำชองขึ้นมันก็จะเชี่ยวชาญขึ้น ปัญญาญาณต่างๆที่เป็นวิปัสสนาญาณเนี่ยก็จะเกิดขึ้นตามลำดับ นะคะอันนี้น้อยจะยังไม่ลงลึกถึงวิปัสสนาญาณยังไม่ลงลึกถึงปัญญาญาณแต่น้อยจะอยู่ตรงที่มันกำลังเชื่อมโยงจากสมถกรรมฐานที่จะขึ้นวิปัสสนานะการขึ้นวิปัสสนาไม่ได้แปลว่าขึ้นเป็นวิปัสสนาญาณนะคะการขึ้นวิปัสสนาหมายถึงว่าการนำเอา จิตที่อิ่มอารมณ์นั้นเนี่ยออกมาพิจารณาร่างกายเพื่อให้เกิดปัญญา เป็นการทำสติปัฏฐานนะคะก็คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเอาจิตเนี่ยค้นในกายเพื่อให้เกิดปัญญา ถ้าทำตรงนี้ซ้ำๆบ่อยๆเนี่ยจิตจะรวมเป็นสมาธิได้เร็วแล้วมีกำลังสมาธิแน่นหนา นะคะกำลังจิตก็จะแน่นขึ้นแน่นขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยช่วงที่ทำสมาธิเนี่ยเราก็พยายามมองเข้าไป ในจิตนะคะมองเข้าไปว่าใครเป็นผู้เห็นใครเป็นผู้พิจารณา นะคะใครเป็นผู้รู้นะคะให้มองกลับเข้าไปข้างในอย่ามองออกไปข้างนอกนะคะต้องมองกลับเข้าไปข้างในเพื่อที่จะค้นในกายในใจเรานะคะแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราก็จะเห็น จิตเดิมแท้เองนะคะเราจะเข้าไปถึงทิฏฐิภูตังได้นะคะตรงนี้เนี่ยมันต้องอาศัยระยะเวลาอาศัยความเพียรอาศัยความสม่ำเสมอแล้วก็อาศัยศีลห้านะคะที่ต้องรักษาศีลห้าให้พร้อมแล้วก็สติฝึกสติอยู่สม่ำเสมอเนี่ยมันถึงจะ เห็นธรรมมันถึงจะเข้าไป เห็นใน มันจะเข้าไปเห็นสภาวะธรรมมันจะแยกนะแยกรูปแยกนามนะคะแยกธาตุแยกขันธ์ได้ถ้าเรา เข้าถึงการแยกรูปแยกนามแยกธาตุแยกขันธ์ได้เนี่ย มันก็จะเรียกว่า เป็นญาณที่แยกรูปแยกนามปริเฉทญาณนะคะตรงจุดนี้เนี่ย เราถึงจะ ขึ้นไปสู่การทำวิปัสสนานะต้องทำตรงนี้เนี่ยให้มันเชี่ยวชาญให้มันช่ำชองให้มันชินให้มันแน่นหนาก่อนนะเราถึงจะขึ้นไปสู่สนามการรบกับกิเลสนะก็คือการทำวิปัสสนาอย่างแท้จริง การที่เราเริ่มพิจารณาในช่วงแรกแบบนี้นะคะการเริ่มพิจารณากายในช่วงแรกแบบนี้เนี่ย มันจะไม่ชัด มันก็จะเป็นทุกคนมันก็จะเป็นเหมือนกับ เรา เหมือนกับน้อยกำลังพาพวกเราทำขนมเค้กเราก็อาจจะร่อนแป้งไม่ค่อยเก่งหรือตีแป้งไม่ค่อยฟูอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นลักษณะเก้ๆกังๆแบบนั้นในการพิจารณากายแต่เราก็ต้องเริ่มถ้าเราไม่เริ่มเนี่ยเราจะไปติดอยู่ในสมาธินะเราจะไปติดอยู่ในความว่างซึ่งอยู่ในสมาธิเนี่ยมันก็ไม่เกิดปัญญาอะไรแท้ที่จริงแล้วเนี่ยในสมาธิมันก็คือสมุทัยเช่นกันเพราะว่ามัน ไม่ได้เข้าไปอยู่ศึกษาในจิตไม่ได้เข้าศึกษาในร่างกายไม่ให้เกิดปัญญาเพราะนั้นมันจะติดถ้าเราติดในสมาธิเนี่ยมันก็เป็นทุกข์เพราะว่าเราติดในความว่างความสงบเนี่ยมันก็ไม่เกิดปัญญามันก็ไม่พ้นทุกข์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะฝึกให้ตัวเองเนี่ย เข้าถึงธรรมของพระพุทธองค์มันจะต้องมีปัญญานะคะจะต้องให้มันเกิดปัญญาในจิตให้ได้ปัญญาเกิดที่ใจนะต้องใช้ใจเห็นเราก็เห็นหลายครั้งนับครั้งไม่ถ้วนเห็นซ้ำๆเลยนะพอเห็นซ้ำๆมันจะเกิดปัญญาญาณขึ้นมานะคะ ตามนี้ ทีนี้เนี่ย <coughs> พูดเยอะก็เจ็บคอ ก็อยากให้นักปฏิบัติทุกท่านนะคะ ลองฝึกตัวเองดู ฝึกที่บ้านนี่แหละค่ะ น้อยก็ฝึกที่บ้าน น้อยก็เป็นที่บ้านนะ แล้วถ้าหากว่ามีคำถามในส่วนของการปฏิบัติอย่างไรก็ตาม ก็สามารถพิมพ์คำถามเข้ามาใต้คอมเมนต์นี้ได้ หรือเข้าไปที่เพจนภัควาที่เขียนเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็ไปทักในช่องข้อความ แล้วก็ส่งข้อความทักทายก็ได้ หรือว่าอัดเสียงส่งไปถามก็ได้นะคะ แล้วทุกวันอาทิตย์ช่วงบ่าย 3น้อยก็จะมีไลฟ์สดในเพจนภัควา อย่างเมื่อวานนี้ก็ไลฟ์สดนะคะ เราก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้ แล้วก็วันจันทร์เนี่ยก็จะมีคลิปมาฝากคุณผู้ฟังทุกวันจันทร์นะ ก็จะมีแค่ 2 วัน คือวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เพราะว่าตัวน้อยเองก็ต้องมีระยะเวลาในการฝึกตัวเอง ฝึกฝนตัวเองในการปฏิบัติเช่นกัน ก็แบ่งเวลามาเพื่อให้ธรรมะเป็นทานให้แก่นักปฏิบัติใหม่ทุกท่าน หรือนักปฏิบัติที่ปฏิบัติมาแล้วยังติดขัดอยู่ในช่วงระยะเวลาที่มันติดขัดนะ แล้วถ้าหากว่าน้อยมีความรู้ความสามารถในการช่วยแก้ปัญหาตรงนั้นได้ น้อยก็จะช่วยแบ่งเบาแล้วก็ช่วยแนะนำข้อปฏิบัติที่น้อยผ่านมาแล้วนะคะ ที่ทำได้แล้วเนี่ยก็จะมาแบ่งปันเพื่อที่จะให้ท่านได้เดินต่อได้ไปต่อในทางสว่างในตามทางของพระพุทธองค์นะคะ ยังไงก็ตามก็ขอให้ทุกท่านได้มีความเพียรให้สม่ำเสมอต่อไปนะคะ เพื่อให้เราไปถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ให้ได้ทุกคนนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ แล้วก็เช่นเดิม อย่าฆ่าตัวตาย เพราะการฆ่าตัวตายเป็นบาปอย่างยิ่ง ทุกอย่างมีทางออกนะคะ แล้วก็อย่าลืมแผ่เมตตาขอขมากรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยพระคาถาพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธ พุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธ พุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธ และสุดท้ายก็อย่าลืมรักษาศีลห้าให้พร้อม พยายามนะคะ มี4ข้อให้มันได้ครบ5ข้อ มีกี่ข้อก็ต้องเพิ่มให้มันจนครบ5ข้อก่อนที่เราจะสิ้นชีวิตนี้นะคะ กรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ ทุกเหล่าบรรดามี สวัสดีค่ะ